แอป Lazada ใช้คูปอง 200 บาท จากเช็คอินทุกวันทุกวัน ซื้อล่าเถียวหม่าล่า 12 ชิ้น 204 บาท ค่าจัดส่ง 42 ใช้คูปองส่วนลดจาก Lazada Wallet 50 บาท ยอดรวม 196 บาท มาแอป Lazada แต่แอป Lazada นี่ก็บัญชี แต่บัญชี ก็ Lazada Wallet มี 201 บาท แตะเข้าไป เป็นโบนัส 200 ได้มาจากเช็คอินทุกวันทุกวันนะแตะ นี้ เงินโบนัสของฉัน 200 บาท รางวัลรายวันได้มาวันที่ 29 มีนา 22 อันนี้มันหมดอายุภายใน 5 วัน ไม่ตาลูกศรกลับออกมา ลูกศรกลับออกมา อันนี้ รถเข็น เราเลือกไว้แล้วอะรถเข็นแตะรถเข็น มีชื่อร้าน HBU2 อันนี้ ล่าเหี่ยวขนมรสเผ็ด เชอร์ซมัน อันนี้หม่าล่าแบบเส้น นี่แบบเส้นหม่าล่าแบบเส้น อันนี้มัน ถุงละ17 บาท อันนี้4อันนี้หม่าล่าแบบแผ่น แบบแผ่น หม่าล่าแบบแผ่น อันนี้ก็ถุงละ17 บาทอันนี้ก็4อันนี้แบบกลม หม่าล่าแบบกลม17 บาท อันนี้ก็4นี้เรามาแตะตรงนี้ ทั้งหมด ก็204 บาท ค่าจัดส่ง42แล้วมาแตะ ชำระเงินแตะชำระเงิน ชื่อเราอะจรุวรรณ จีนากุลเบอร์โทรศัพท์ ที่อยู่ที่เรา contact ไว้อะ1533โอ้โหว่าบรินดาคลองโย นครปฐม แล้วคลิกดูอีกที นี่ก็17 บาท 4 4 4เนี่ยส่งมาธรรมดา คาดว่าวันที่ 5 ถึงวันที่ 9 เมษา อันนี้ค่าจัดส่ง 42 บาท นี้รวมเป็น 246 บาท นี้เราต้องมาเลือก วิธีการชำระเงิน เรามาเลือกอันนี้ Lazada Wallet มันก็จะมีคงเหลือ 201 บาทเมื่อกี้เราก็แตะเลือก แตะเลือกเสร็จมันจะ มีอันนี้อีกคูปอง Lazada Wallet นะแตะเข้าไปดู ถ้าเราจ่ายด้วย Lazada Wallet 199 บาท มันก็สามารถใช้คูปอง ลด 50 บาท นี่มาทบทวนอีกทีหนึ่ง ค่ารวมสินค้า ค่ารวมสินค้า 12 ชิ้น 204 บาท คูปอง Lazada Wallet ซื้อ 199 บาท ลด 50 บาท แล้วก็อันนี้ค่าจัดส่ง 42 บาท ยอดรวม 196 บาท ยอดรวมทั้งสิ้น 196 บาท โอเคแต่สั่งซื้อ เราแต่สั่งซื้อเลย มันขึ้นแล้ว Order Confirm การชำระเงินสำเร็จ 196 บาท เราก็ไปดูหน้านั้น ดูคำสั่งซื้อ ไปดูคำสั่งซื้อ วันที่ 5 ถึงวันที่ 9กำลังดำเนินการ ชำระเงินโดย Lazada Wallet ก็ได้รับสินค้าประมาณวันที่ 5 ถึงวันที่ 9 ก็ชื่อเราอะ เจนวันจีนากวนเบอร์โทรศัพท์ ที่อยู่ 1533 หมู่ 6 หมู่บ้านปรินดา หมายเลขสินค้า ล่าเถียว หม่าล่าแบบเส้น 7 บาท 4 ชิ้น หม่าล่าแบบแผ่น 7 บาท 4 ชิ้น หม่าล่าแบบกลม 17 บาท 4 ชิ้น อันนี้ก็หมายเลขคำสั่งซื้อ วันที่สั่งซื้อ วันนี้วันที่สั่งซื้อ วันที่ 1 เมษา 2022 16:25 นาที 25 นาที แล้วก็ชำระเงินเมื่อวันนี้ล่ะ ที่ 1 เมษา 2022 16:25 นาที 28 วินาที ชำระ 2 วินาทีเอง ก็ยอดรวมส่วนนี้ 12 ชิ้น 204 บาท ค่าจัดส่ง 42 คูปอง Lazada ลด 50 บาท รวมทั้งสิ้น 196 บาท โอเค เสร็จเรียบร้อย โอเค เสร็จเรียบร้อย แอป Lazada ใช้คูปอง 200 บาท ซื้อล่าเถียวหม่าล่า 12 ชิ้น 204 บาท ค่าจัดส่ง 42 ใช้คูปอง Lazada Wallet ลดไปอีก 50 บาท ยอดรวม 196 บาท เดี๋ยวเขามาส่งขายแชร์อีกที โอเค เสร็จเรียบร้อย โอเค